สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการโทรทัศน์วัฒนธรรมที่เคารพครับ วันนี้เป็นตอนสำคัญนะครับเป็นตอนเข้ารอบ Champ of the Champ นะครับของวงดนตรีลูกพญา วชิรประการวิทยาคมนะครับ ซึ่งบรรยากาศในวันนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับตอนนี้เราอยู่กับท่าน หัวหน้าวงนะฮะอาจารย์บุญเพ็งศรีจันทร์ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
วันนั้นแข่งกับใครครับบรรยากาศเป็นไงบ้าง
เอ่อ เราได้เป็นรองแชมป์ฤดูร้อนนะครับ
ครับ
แล้วก็ไป เจอกับแชมป์ฤดูฝน
อ๋อ
คือโรงเรียนมัธยมด่านขุนทด
ครับ
ครับผม
เราเคยเจอเขามาครั้งหนึ่งใช่ไหมพระยมเงินเจอไหมเคยเจอไหม
เอ่อ ในรายการนี้ไม่เคยเจอกันครับแต่ว่าเมื่อปี
ไม่เคยนะฮะอ๋อ
สี่แปด ในรายการ เอ่อ ของกระทรวงมหาดไทย
ครับ
ของรายการ โอท็อป อะไรสักอย่างเราเคยเคยเคยแข่งรอบชิงชนะเลิศเจอกันครับเราได้อันดับดีกว่าเขา
ครับ เราได้ดีกว่าเขานะฮะครับคราวนี้ก็คาดหวังว่าไงฮะ
ครับผม เอ่อผมคาดหวังไว้สูงพอสมควรครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ
ครับผม
อืม
ในการที่จะเข้าไปชิง
อืม วันนั้นความพร้อมของเรา
เอิ่ม ความพร้อมของวงเรานะครับ เราก็หลังจากที่เรา เอ่อในรอบ ที่แพ้โรงเรียนอัมพวันมาแล้วนะครับ แล้วก็มีเวลาเตรียมตัวค่อนข้างจะนาน นานทีเดียวเกือบสามเดือนสี่เดือนนะครับ ความพร้อมก็ เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในการ แข่งขัน นะครับ เราทำ การบ้านแล้วก็ฝึกซ้อมได้ ดีมากทีเดียวครับ
ครับผมท่านผู้ชมครับเราอยู่กับเบื้องหลังอีกท่านหนึ่งนะครับท่านอาจารย์วันเพ็ญจอมสวัสดิ์ครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ ท่านอาจารย์วันนั้น เตรียมตัวยังไงบ้างครับ
ก็เราก็ได้มีการฝึกซ้อมกันนะคะ ก็ ได้พูดคุยกันถึงเรื่องคอนเซ็ปต์ของเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าจะนำเสนอออกมายังไงอะไรอย่างเงี้ย ถึงจะ เอ่อเป็นที่ถูกอกถูกใจของท่านกรรมการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาจารย์คาดหวังไว้
คาดหวังไว้สูงค่ะเพราะว่าเรามีการเตรียมตัวมานานค่ะ
สูงนะฮะ ครับ
แล้วก็เด็กเราก็มีความพร้อมค่ะคุณก็มีใจทุ่มกับงานตอนนี้เต็มร้อย
ครับ ผลยังไม่บอกเนาะเดี๋ยวให้ชมรอก็บอกนักร้อง แนะนำตัวเองหน่อย
สวัสดีครับผมนายวรวุฒิเหมยที่สงครับผม
วันนั้นร้องเพลงอะไรฮะ
วันนั้นร้องวอนพ่อตากสินครับ
รู้สึกยังไงบ้าง
ก็ มาเจอคู่แข่งก็รู้สึกตื่นเต้นครับผมแต่ก็ มั่นใจครับเพราะว่าเรา ก็ได้ซ้อมมาเต็มที่พอสมควรครับ
ออกเวทีเป็นครั้งที่สองหรือสาม
ครั้งที่สามครับ
ครั้งที่สามแล้วใช่ไหมเชื่อมั่นตัวเอง
ครับผม
มาถึงแดนเซอร์ วันนั้นบรรยากาศเป็นไงบ้าง
เครียดแล้วก็แต่เราก็ ทำดีอะค่ะถือว่าเรา ทำดีมากๆพวกเราแบบ ทำกันเต็มที่แบบ เตรียมใจไว้แล้วว่าแพ้ไม่เป็นไรชนะก็โอเค
<laughs> ท่านผู้ชมครับ บรรยากาศวันนั้นเป็นอย่างไรนะครับท่านจะได้เชิญได้ชมเต็มๆเลยนะครับว่าการแข่งขันวันนั้นเป็นอย่างไรบ้างครับเชิญชมครับ
ต้องบอกว่าวันนี้โรงเรียนแรกที่มาประเดิมใน Champ of the Champ รอบไขว้ของเราก็คือโรงเรียนวชิรปราการวิทยาคมนะคะในเพลงวอนพ่อตากสินค่ะ
อยุธยาแตกแยกเป็นเสียงเสียง ได้ยินเสียงปืนศึกล้วนฮึกหาญ องค์ตากสินต่อสู้ผู้รุกราน มุ่งสมานกรุงธนบุรีมีศักดา วงเวียนใหญ่ อนุสาวรีย์ที่ปรากฏ ราชประนตวอนพระช่วยคลายปัญหา โศกคลายโศกทุกข์คลายทุกข์ด้วยบุญญา เป็นที่พึ่ง ปวงประชา นิจนิรันดร์
กรุงธนบุรี นามนี้ดังไปทั่วถิ่น สมเด็จพระเจ้าตากสิน ยิ่งใหญ่ป้องไทยเรื่อยมาเกริกก้องเกรียงไกร วงเวียนใหญ่ผ่านไป บูชา พระศพนิกรทั่วลา ต่างก็มาขอ พร ธน บุรี ยังมีลูกนี้คนหนึ่ง เสียใจเสียอย่างสุดซึ้ง หวังพึ่งจึงมาเว้าวอน แฟนลูกนี้หายอยู่โรงงานใหญ่จากไปจำจรตามหาทั่วตรอกซอกซอนจากที่นอนไม่หวน มา น้องไปอยู่ไหน รู้ไหมใจพี่จะขาดนั่งรถอุบลโคราชประกาศหวังพบน้องนาง ขอนแก่นอุดรเมื่อครั้งก่อนที่เรา เคยมา ถามข่าวพี่ป้านา บอกไม่มา แล้วตั้ง นาน ธนบุรี ตอนนี้ใจลูกแทบสิ้น หวังพึ่งองค์พ่อตากสิน ให้แฟนคืนถิ่นสงสารบนพวงมาลัยร้อยพวงใหญ่วางไว้ บนพานเจ็ดวันหากไม่ กลับบ้านห้องนอนคือสุสาน เรือนตาย ธนบุรี ตอนนี้ใจลูกแทบสิ้น หวังพึ่งองค์พ่อตากสิน ให้แฟนคืนถิ่นสงสารบนพวงมาลัยร้อยพวงใหญ่วางไว้ บนพาน เจ็ดวันหากไม่ กลับบ้าน ห้อง นอนคือสุสาน เรือนตาย
โอ้โห อ้าว สวัสดีค่ะ นี่เลย โอ้โห วันนี้วชิรปราการวิทยาคมนะคะ วันนี้มาแบบ เต็มที่มากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะนักร้องนำของเรานะคะ นั่นก็คือน้องวุฒิน้องวุฒิแนะนำตัวอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายวรุษเหมยไทยสงฆ์ครับ ชื่อเล่นชื่อวุฒิครับ เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่โรงเรียนวชิรปราการวิทยาคมครับผม
เข้ามาในรอบลึกๆขนาดนี้เนี่ยความรู้สึกของเราเป็นยังไงบ้างส่วนตัว
ความรู้สึกตอนนี้ก็ตื่นเต้นครับผม เพราะว่าเราต้องมาเจอกับแชมป์นะครับ เราก็รู้สึกกดดันนิดหน่อยครับ แต่วันนี้เราก็ทำเต็มที่ครับ เพื่อหวังจะเข้าไปชิงแชมป์เอาแชมป์ไปฝากเมืองกำแพงเพชรของเราครับผม
อืม มาถึงตรงนี้แล้วขอกำลังใจหน่อยเร็ว
พวกเราทำไปอย่างสุดฝีมือนะครับ หวังว่าจะถูกใจท่านผู้ชมทุกท่านทั้งอยู่ในห้องส่งแล้วก็ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับ ขอบคุณครับ